สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสวัสดีค่ะพี่แจ็ค วันนี้พี่ Jaxphoenix นะคะ จะมาทำเมนูนะคะวันนี้ พี่จะมาทำเมนูยำหมูยอค่ะหมูยอจากจังหวัดขอนแก่น หมูจากนครปฐมจ้า นะคะหมูจากนครปฐมค่ะ ผักจากคลองเตยจ้า อีดอกกับข้าวเยอะมาก แล้วก็วันนี้นะคะวันนี้พี่จะกินข้าวเช้ากับอะไร มาดูนะคะ แกงขี้เหล็กใส่ไก่จ้า แซ่บๆนะคะ คนทำเป็นคนจังหวัด
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์นะคะ อยู่บุรีรัมย์พูดภาษาไอ้เขมรได้บอเนียงละออ
ได้จ้าเนี่ยเราเอาบองเต้
เนียงละออบองเต้แน่ สวนสะได วันนี้นะคะแฟนเพจ Jaxphoenix นะคะโดนปิดไปแล้ว เนื่องมาจากว่า พี่แจ็คเองเป็นคนที่ เล่นคลิปไม่แบบอนาจาร ตั้งใจเอาเพจนะหาผัว ใช้วัตถุผิดประสงค์นะคะผิดวัตถุประสงค์ พี่ก็เลยตั้งเพจใหม่เป็น Jaxphoenix ไทยแลนด์ นะคะ เดี๋ยวพี่ขอกินแกงขี้เหล็กอีกแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวจะปรุงละเอาถุงมือมาเฟิร์สกลายเป็นว่าไอ้เฟิร์สอะมันคิดอะไรไม่ออกโอ้ยผมคิดอะไรไม่ออกผมจะกินอะไรกินอะไรอีดอกสรุปแล้วมีให้กินแล้ว มาดูพี่แจ็คทำขั้นตอนแรกของการทำน้ำยำนะคะ เรียกว่าน้ำยำสามรสนะคะ ใส่ไปเลย นะคะ แล้วทีนี้นะคะ ใส่น้ำกระเทียมดองนิดหน่อยอย่าเยอะมาก เดี๋ยวมันจะหวานไป เดี๋ยวหวานแล้วมันเอาคืนไม่ได้ นะคะ ไอ้สวัสดีค่ะน้อง เปิดมาก็เจออาจารย์ยิ่งศักดิ์เลยนะ ทำอาหารอยู่อันนี้น้ำตาลไม่เยอะมากเดี๋ยวมันจะหวาน นะคะ เราจะทำแบบนิดๆหน่อยๆนะคะก็คือกรุบกริบกริบนะคะเดี๋ยวพี่เป็นคนทำเพราะว่าพี่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่ยำหมูยออร่อยที่สุด นะคะในภาคเหนือ ว้าว นะคะ อันนี้นะคะทีนี้เราอันนี้ก็คือผงนัวนะคะหรือผงอร่อย มันอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ตรงนี้นะคะ เราไม่เยอะมากนะคะเรากลัวนะคะการเราต้องดูแลสุขภาพนะคะ ให้เพื่อนๆช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์นะจ๊ะ
ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ด้วยนะครับใครดูอยู่นะครับผมนะกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับ
อันนี้เราก็ไม่เยอะมากเขาเรียกว่ารสดี ทุกอย่างให้เบรกมือไว้ก่อนนะคะ นี่นิดเดียว นิดเดียวนะคะเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะคะนิดเดียวนิดเดียวทุกอย่างนะคะเดี๋ยวมาดูพี่แจ็คทำนะคะ หนึ่ง ใส่ไหม
ไม่ใส่ค่ะมีแต่ไม่นะครับผมนะไม่ทุกคนเลยนะครับ นี่นะครับ ได้เวลาใส่หมูแล้วนะครับผมนะ
ให้ทุกคนช่วยกันแชร์นะ
นี่นะครับ ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับผมนะช่วยกันแชร์หน่อยนะครับน่าทานมากครับ ไม่ใส่จ้ามีแต่คนบอกไม่ใส่นะครับผมนะ
ในเมื่อนิดเดียวนะ
ถ้ายำวุ้นเส้นใส่ค่ะ
ใช่เขาใส่กันกูอยู่ร้านอาหารมาก่อน เดี๋ยวนิดเดียวนิดนึงอ่ะ นิดเดียวไม่ใส่ เปิ้ลเตรียมเอาโชยมาชิม
โทษนะคะ ล้างมือแล้วนะ
บีบมาเลย
โอ้
แข็งมาก
ไม่มีน้ำอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่มีน้ำเนาะ
ใช่มะนาวที่ไหนเนี่ย
แล้วครับเริ่มใส่หมูยอแล้วนะครับผมนะเยอะๆเลยนะครับ อันนี้น่าจะกิโลได้นะครับ
4 ก้อนอ่ะอาจารย์ไผ่เขาซื้อมาไง
นี่นะครับผม
ช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์นะคนไหนที่รักกันจริงนะถ้าก็วันหลังคนไหนฉันไม่ถามไม่คุยด้วยนะ
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม
เพื่อนกันจริงๆนะเนี่ยเดี๋ยวพวกเนี้ย ด่าก็ไม่ได้ มีแค่นี้อ่ะ น้องมามะนาว
นี่นะครับเอามะนาวมาเพิ่มนะครับผม
ปรุงรสก่อน เดี๋ยวค่อยใส่วุ้นเส้นทีหลัง มันต้องเปรี้ยวอ่ะ แม่งไม่เปรี้ยวกูไปซื้อมะนาวขวดมาแล้วนะ
นี่นะครับมะเขือกับหอมใหญ่นะครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับอีปอบ
นี่มะเขือกับหอมหัวใหญ่นะครับผมนะ มะเขือกับหอมหัวใหญ่นะครับ อันนี้ก็ผักนะครับผมนะ ผักชีนะครับ
อ่ะชิมด้วยเฟิร์สแอปเปิ้ล
เพจใหม่จะแซ่บเท่าเพจเดิมไหมครับพี่แจ๊ค
ไม่โป๊เลยดอก เข็ด
เดี๋ยวเราจะสร้างเพจแยกเราเลยไหมครับ <laughs> เอาไว้สำหรับโป๊เลย
เอาเปิ้ลลองชิมดูเปิ้ลมันไม่มีน้ำมะนาวไม่พอ
น้ำมะขามก็มีอยู่นะในตู้เย็นอ่ะ
นิดนึงก็ดีนะ
นิดนึง ไม่เปรี้ยว
น้ำมะขามยังไงก็น้ำมะขาม
ใส่วุ้นเส้นแล้วนะครับ
มาอ่ะไปเลยค่ะเอาน้ำมะขามมา
ใส่วุ้นเส้นแล้วนะครับผมตอนนี้ กำลังคลุกด้วยกันนะครับผมนะ คลุกให้มันเข้ากันนะครับ ทำอาหารแล้วตั้งโต๊ะขายหน้าร้านคนไปซื้อเยอะแน่เลยโดยเฉพาะส้มตำ
นี่ก็ขายดีนี่อร่อยเห็นไหมล่ะ เอามาใส่เลยน้องเปิ้ล
นี่นะครับวุ้นเส้นเน้นๆเลยนะครับผม
นะคะ
พอกันไหมคะ
อีกนิดนึงค่ะ
ใส่น้ำมะขามดีกว่าใส่มะนาวขวดใช่ครับผมนี่เราก็ใส่แล้วนะครับผมนะ
อันนี้มาค่ะมาน้ำมะขามเลย เยอะๆเลย
นี่แล้วนะครับ
เก็บไว้ก่อนนะมะขาม กลัวไม่พอ โอ้โอ้โอ้ยเปิ้ลกินเลยเปิ้ลมา เดี๋ยวจังเกิมมา นิดเดียวนิดเดียวพี่กินแค่นี้แหละนะคะ
นี่นะครับผม กินต่วนเจ้า
กินต่วยเจ้ามาเลยเจ้ากินต่วยเจ้า มาเลยเจ้าอีน้องอีนาง
แต่คนมองโกนะครับเมื่อกี้
พี่กินแต่อีละเจ้านะเจ้า ไป
น้ำลายแตกครับ
นี่นะคะ
ถ้าจะรำขนาด
พี่ทำอร่อยมากพี่อยากให้บอลชิม บอลไปหากินที่ไหนไม่ได้เหมือนพี่แจ๊ค
เดี๋ยวชิมครับ <laughs> เดี๋ยว
<laughs> เอาเปิ้ลมากินมาตักไปเลยค่ะ
ค่ะ
สูตรใหม่ใส่ซีอิ๊วขาวจะลองไปทำดูจากคุณถากรจิรานะครับ
อร่อยมาก อร่อย
คนงามไอหยังกะลำเจ้า
อย่าลืมไปหาทำนะคะเพื่อนๆ สูตรของพี่แจ๊คคือสูตรคนเหนือ ใส่ซีอิ๊วขาวด้วยอร่อยมากมันจะหอมซีอิ๊วขาว อีกคำนึงอีกคำนึงบันอันคันเข้าไปแล้ว บ๊ายบายนะครับ